ทายหวานมากคนโสดตายเรียบ
แหมดีเมื่อกี้เงียบกริบเลยนะ
เออ
รออยู่รออยู่
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะคนโสดตายเรียบเลยครับเขาบอก
อุ้ยแอฟก็ตายแอฟเจอช็อตต่างๆหมายถึงว่าแอฟเห็น หลายๆช็อตของหลายๆคนแอฟก็ตายเหมือนกั
และของเราล่ะคะของเราล่ะคะของเราเป็นยังไง
น ของเราค่ะ
พวกเราดูหวานมาก
เรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้ไหมพี่แอฟเมื่อ
ก็ happy happy ดี
วาน
เซอร์ไพรส์ไหมก็ เอาจริงๆนะคะก็ไม่ได้ <laughs> หมายถึงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็เป็นความ happy อะค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นเพราะว่าหมายถึงว่ามันก็เป็น จริงๆก็เป็นกิจกรรมที่เราก็ค่อนข้างทำกันบ่อยอยู่แล้วในการออกไปทานข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษก็เลยได้มีอะไรแบบน่ารักน่ารักหน่อย
เมื่อวานกินน้ำเชื่อมไหมคะดูหวานหวานนะคะ
<laughs>
อย่างก่อนหน้านี้นนกุลเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขารู้ว่าพี่แอฟชอบทานอะไรแบบร้านไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเต็มที่เลยกับเมื่อวาน
ค่ะ
มันถูกไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อวานพิเศษยังไงบ้าง
อาหารอร่อย
คือสำหรับแอฟโอเคเขาก็ เป็นคนที่รู้ใจว่าแอฟชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะมันก็ เลยคาดเดาได้ว่าเขาก็ต้อง เตรียมอะไรที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่แอฟไม่ได้คาดหวังเลยก็คือ การมีดอกไม้ให้ปีใหม่อะไรเงี้ยแอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบ น่ารักขอบคุณมากจริงๆค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แอฟไม่ได้บอกแล้วเขาทำเองอันเนี้ย เป็นจุดที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมากจริงๆค่ะการที่มีดอกไม้ อีกช่อหนึ่งเพื่อปีใหม่โดยเฉพาะ
เรียกว่าเมื่อวานคือคะแนนเพิ่มไปเลย
แน่นอน <laughs> แน่นอนค่ะค่ะ
ในรถเสื้อเหม็น
เออ
ช็อต feel มากเลยค่ะแม่
ยังไงคะเขาบอกเราช็อต feel
โอ๊ย ตอนเห็นก็แบบโอ๊ยตัวเองเหมือนกัน <laughs> แบบโอ๊ย เอาจริงๆนะคะแอฟเคยเห็นคลิปนี้แล้ว
เออ
แต่เวลามันโดนเองมันไม่ได้นึกถึงนึกออกไหมคะ
คือตอนแรกเราแบบไม่
คือแอฟเคยเห็นแล้วอันนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับแอฟหมายถึงเคยเห็นแล้วแต่แบบมันก็นานมากแล้วแล้วเวลามันโดนจริงเราก็ไม่ได้คิดถึงว่ามันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดไม่ทัน
จังหวะนั้นแม่ก็ไม่สงสัยแล้วทำไมเขาถามย้ำไปอยู่นั่นแหละอะไรอย่างนี้
ก็นิดนึงค่ะแต่ว่ามันก็ เป็นตัวเองมากไปหน่อยอะเนาะ <laughs> ก็คือแบบมีความเป็นตัวเองมากเลยคือแบบก็จะเป็นคนแบบหาของอะไรตลอดเวลาแล้วก็แบบ คือมันทำอันนี้อยู่อะแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคถ้าอันนี้จะแก้ปัญหายังไงอ๋อก็ อะไรอย่างเงี้ยเออก็
อย่าเพิ่งออกสิ
ขายซองเหรอ
ขายซองดีไหมคะ
ขายซอง
เออจะมี take สองไหมคะ
สู้วิบูลย์พี่จุ๋ยหน่อย
แล้วเขาบอกรอ take สอง
take สองเหรอถ้า take สองก็ส่งบทมาให้อ่านก่อนนะ <laughs> จะได้แบบเตรียมตัวถูก
ตอนนั้นตอนเราเห็นสีหน้านนกุลก็เหมือนเขาแบบเออมันช็อต
เออ
feel เรายังไงมาพูดกับเขายัง ไงให้กำลังใจปลอบใจเขาดูตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ย
ว่าโอ้สงสารใครก่อนดี
เออ
ใช่ค่ะก็เพิ่งส่งมาเมื่อตอนบ่ายนี่เองค่ะก็แบบแหมเอาชนะ
ย้อนกลับไปวาเลนไทน์นิดนึงพี่แอฟ
คู่นี้เขาชอบหยอกค่ะ
เหมือนอันนี้ก็เป็นวาเลนไทน์แรกเลยใช่ไหมฮะ ของคู่เรา
อ่ะ
ค่ะก็แบบอย่างเป็นทางการอะแบบ
อย่างเป็นทางการ
ไม่ใช่ก็คือยังไงอะตั้งใจ นัดกันไปทานข้าววาเลนไทน์ค่ะ
มันรู้สึกแบบว่าวิววิวในรอบหลายๆปีไหมคะที่อาจจะไม่ได้มี moment แบบนี้มาสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ย
มัน มันกระชุ่มกระชวยไหมคะ
ใจร้าย
อุตส่าห์ใช้คำว่าวิววิวแล้วนะแบบให้ดูแบบ soft
เร็ว
มันกระชุ่มกระชวยไหม
สุดนะคุณแม่เออ
ค่ะแต่ว่ามากกว่าความรู้สึกแบบ อุ๊ย happy จังเลยมันคือความแบบมันคือความสุขในแบบที่ปีใหม่ไปด้วยอะค่ะอันนี้มัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะมันคือแอฟรู้สึกว่าโอเคการทานข้าวเอาถ้าพูดตรงๆคือจะไปเดทจะไปสวีทอะไรกันอะ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกินความคาดหวังของเราแต่ว่าในความที่ มีปีใหม่ไปด้วยเรา happy กันทุกคน มันยิ่งรู้สึกพิเศษ
อันนี้คือนนท์เขาตั้งใจที่จะให้ชวนปีใหม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะนนชวนเองค่ะ
ปีใหม่ก็เตรียมของขวัญให้พี่แอฟด้วยใช่ไหมฮะเห็น
เห็น
ใช่ค่ะใช่
แหวน
อะไรแล้วก็อะไร
เป็นของปีใหม่ใช่ไหมพี่แอฟ
ของปีใหม่ค่ะของปีใหม่ค่ะเลย
เห็นดูลูกสาวไหมคะหรือลูกสาวเขาจะบอกอะไรเป็นในๆแทนคุณแม่หรือ
รีบเขียน
เออแต่ละคนจับตาสุดเลย
เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ของปีใหม่ค่ะ
อ่า
ได้ถามหรือเปล่าว่าหาเองหรือเปล่าหรือมีใครเอามา
ไม่ปีใหม่ค่ะปีใหม่ปีใหม่
เออ
เราถามเขาไหมคะว่าทำไมปีใหม่ถึงอยากให้แหวนเป็นของขวัญกับ
แหวนหัวใจ
ตัวแอฟเอง
ปีใหม่เขาเป็นคนคือโดยทั่วๆไปเขาเป็นเด็กซ่าๆแมนๆตรงๆเลยนะแต่ว่าถ้าในโอกาสพิเศษแล้วเขาจะเป็นคนสวีทแบบเนี้ยแหละค่ะ
อืม
ก็วาเลนไทน์เขาก็อยากให้หัวใจอยากให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆเขาได้บอกเราก่อนไหมครับพี่แอฟว่าเขาจะให้แหวนหรืออะไรหรือว่าเขามาเซอร์ไพรส์เลย
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกเซอร์ไพรส์ค่ะ
อืม
คือรู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาต้องมีของขวัญคือทุกปีเขาก็จะมีของขวัญให้
อืม
มีแบบวาดการ์ดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ้ยปีนี้อู้มาเป็นแหวนหัวใจเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ใครเป็นคนเลือกครับ
เขาบอกว่าเขาไปกับเพื่อนหมายถึงแบบกับครอบครัวของเพื่อนค่ะค่ะ
อ๋อ แล้วนนกุลล่ะครับพี่แอฟ
อืม
เขามีให้
ของนอกจากดอกไม้มีอะไรให้พี่แอฟอีกไหม
ก็มีค่ะก็มี
เขามีอีกสักวงเขามีอีกสักวงไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แหวนค่ะไม่ใช่
เอาไม่มีนะ
บอกได้ไหมครับ
ค่ะก็เป็นของขวัญนี่แหละ
อืม
ไม่หรอกยังนะจ๊ะ
ค่ะก็ ของขวัญปกติ
เออ
รู้สึกไงพอภาพออกมาแล้วบอกว่าอยากให้เป็น
ครอบครัว
นนท์เป็นคนมอบ
อันนี้หมายของปีใหม่ไม่ได้ไม่ของปีใหม่ค่ะ
เหมือนพี่แอฟก็กลัวแบบคนเข้าใจผิดเนาะเห็นเมนใต้รูปว่าแบบ
เออโพสต์ก่อน
แหวนให้
ของ
เลย
ปีใหม่
อ๋อ
อ๋อต้องรีบเอาเราก็ต้องให้เครดิตเจ้าของเดี๋ยวเขาน้อยใจ
อ่า
เออจริงๆเรากลัวไหมเห็นแค่รูปคนเข้าใจผิดอะไรเงี้ยแค่เห็นแค่รูปอย่างเดียว
อืม ก็ไม่ได้ถึงขั้นกลัวหรอกค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ลูกสาวซื้อให้เราก็ต้องบอกว่าลูกสาวอ่ะ เขาพอปีใหม่เขาก็มีความแบบภาคภูมิใจของเขาว่าเขาเตรียมของขวัญให้แม่ค่ะ
อืม
อย่างพอเขาทำอะไรให้เราขนาดนี้ตัวเราเองตัวเราปีใหม่ด้วย ขยับเข้าใกล้หรือยังคะคำว่าแฟนใกล้หรือว่ามันไปทับซ้อนคำนั้นแล้วยังไง
เออ มันเริ่มระบุได้ยังคะสถานะว่าเป็นยังไง
มันพูดได้ยังพี่แอฟ
โหนี่พูดละเอียดมากเลยอะใกล้ทับซ้อนนี่มันคือศัพท์แบบ
อ่ะ อ่ะอ่ะสั้นๆคือเรียกแฟนได้หรือยังคะ
เออ
คือยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้ค่ะคือตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะหมายถึงว่าเราก็ทำงานแล้วก็หาเวลาว่างเจอกันเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
แอฟรู้สึกว่าของแอฟมันมากกว่าการเรียนรู้กันสองคนเนื่องจากว่าแอฟมีลูกสาวเพราะฉะนั้นเราไปเรา
เรียนรู้กันสามคน
โอ้มันไม่ได้ไปกันเป็นคู่ไปกันเป็นทีม <laughs> เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ความรักความใส่ใจมากกว่าการเป็นคู่
อ่ะ
ค่ะ
หนุ่มสาวปกติ
ตอนนี้เรียกว่าอะไรดีคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำเราเขินนะคะ
<laughs> ก็เรียกกันปกติอะค่ะตอนนี้ค่ะ
ไม่มีแบบสรรพนามหวาน
ไม่มีค่ะไม่มีตอนนี้ก็เรียกชื่อปกติเลยค่ะ ค่ะตอนนี้แค่นี้ก็รู้สึกอุ่นใจ
อ่ะแม่ขอถามเรื่องนี้อย่าเพิ่งข้ามกันนะที่เขาที่ฝั่งหลายคนมาเปรียบเทียบว่าฝั่งพอเราเปิดหวานฝั่งนู้นก็เปิด
อ้าวอะไร
สู้ตายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ฟังไหนคะ
คุณสงกรานต์
ดีด
อยากให้แอฟเป็นคนพูดสิคะ <laughs> แหม
อ่ะ
อะไร
ฝั่งคุณสงกรานต์เขาเปิดเหมือนกัน
ฝั่งคุณสงกรานต์เขาก็แบบเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยแม่
อ๋อ ค่ะพูดได้เขาไม่ว่าหรอก
เกรงใจ
อะไรคนบอกเอ้ยมันก็เนี่ยจังหวะ
หลายคนบอกว่าเออเหมือนกับว่าเออดูหวานหวานหวานแข่งอะไรเงี้ยอ่ะง่าย
ก็อันนี้ไม่ได้ปกติแล้วตอนนี้คุยกันก็คุยเรื่องลูกค่ะค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวกันก็แอฟก็ ยังรู้สึกดีนะคะว่าก็มีการเคารพในเรื่องของเรื่องส่วนตัวซึ่งกันและกันคือแอฟก็ไม่ได้ไป ละลาบแบบละลาบล้วงเรื่องส่วนตัวเขาเขาก็เช่นเดียวกันเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่า
ๆค่ะ
เขาก็คงจะรู้สึก เคารพการตัดสินใจของแอฟเช่นกันคิดเองนะคะ
แต่แอฟก็ยินดีกับทุกการตัดสินใจของเขาอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะคืออะไรก็ได้เลยค่ะนะตอนนี้ขอให้เขามีความสุข
ค่ะ
ในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตโสดหรือคู่หรืออะไรก็แอฟยินดีด้วยหมดในทุกสิ่งที่ตัดสินใจค่ะ
จริงๆรู้สึกกับที่แบบคนมาจับมาเปรียบเทียบเพราะว่าแข่งกันหวานออก
อุ๊ยมันไม่มีการแข่งกันค่ะอันนี้คือพูดได้เลยค่ะไม่มีการแข่งค่ะต่างคนต่างแอฟเชื่อว่าเราทุกคนก็จะใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดหมายถึงตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดทั้งกับเพื่อตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อปีใหม่ด้วยค่ะ
อืม ว่าตอนนี้ก็โอเค
ค่ะ ค่ะอยากให้ทุกคน happy ค่ะ
โอเค เราดูคน